สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนะครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่อง ราชันแห่งพระบูชา พระปิดตาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหา ทำมาคลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 องค์ที่ 5 แล้วนะพระปิดตา ถ้าใครมีพระปิดตาทั้ง 5 องค์เนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วนะเพื่อนสมาชิก องค์ไหนถูกองค์ไหนแพงเนี่ยได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะ หลวงปู่จีนเนี่ยท่านเป็นตามตำนานก็บอกว่าท่านเป็นพระชาวเขมรนะ ท่านเดินธุดงค์มาทางเขมรนะ เนี่ยมาจำพรรษาที่เมืองแปดริ้วนะ เมืองแปดริ้ว อันนี้จริงท่านมาด้วยกัน3องค์ท่านว่าอย่างนั้นนะ พอมาถึง วัดท่าลาดเหนือ ที่เมืองแปดริ้ว จำพรรษาออกพรรษาเสร็จ ผู้คน เห็นปฏิปทาความเลื่อมใสของหลวงปู่ก็นิมนต์หลวงปู่อยู่ต่อที่วัดอีก2องค์เพื่อนท่านก็เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆนะ เป็นแบบนั้นตำนานกล่าวไว้อย่างนั้นท่านมีเวทมนต์คาถา ในสมัยก่อน ตำนานก็กล่าวมาว่าหลวงปู่แก้วหลวงปู่ไข่เนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงปู่จีนนะเพื่อนสมาชิก พระปิดตารุ่นนี้เป็น พิมพ์ แข้งหมอนใหญ่นะเนี่ย แข้งหมอนใหญ่ สวยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังเนี่ย จะเห็นเป็นลักษณะ รอยนิ้วมือหลวงปู่กดลงนะ เนี่ยคลาสสิกมาก ไขพระกุพระเก่าติดนะ คือพุทธคุณเนี่ยมหาอุดนะเพื่อนสมาชิก มหาอุดคงกระพันชาตรีนะ ถ้าสายมหาอุดทั้งหลายนะ สาย hardcore ทั้งหลายเนี่ย ต้อง หลวงปู่จีนนี่แหละครับ นะ แห่งวัดท่าลาดเหนือ โอ้โห รถเหยียบ นี่เครื่องรถต้องหยุดต้องพังเลยนะ คือ รถวิ่งมาชนเนี่ย เครื่องรถเนี่ย หยุดเลยนะ หยุดทำงานนะ stop เลยนะ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากเลยนะ จากปากคนที่เขาถือหลวงปู่จีนนี่นะมีหลวงปู่จีนที่คอเนี่ย รถชนนี่เครื่องดับทันทีเลยนะ เครื่องดับเลย แปลกนะแต่คนไม่เป็นไรนะ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดต้องเอาเข้าอู่รถคันนั้นอ่ะ เนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่พ่อใหญ่มหาได้ยินมานะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือ หลวงปู่คนที่มีพระหลวงปู่ที่คอเนี่ย คือจะขึ้นรถคือจะเข้าเมือง นะจะเข้าเมือง ปรากฏว่า มาไม่ทันนะเรียกว่าพุทธคุณแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ คือมาไม่ทันรถบัสคันนี้คือรถสมัยก่อนรถประจำทางก็เป็นรถบัสนะ ถ้าใครเป็นยุค 90 ยุค 80 รถบัสประจำทางแบบ คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็เก่าๆนะแต่ในยุคนู้นก็คงแบบโอเคสำหรับยุคนั้นนะ เขามาไม่ทันรถคันนี้ แล้วก็ต้องนั่งรถสองแถวรถจิ๊บเขาเรียกว่ารถจิ๊บตามมา แต่พอมา โค้ง อ่ะ โค้งที่จะเข้าเมืองอ่ะปรากฏว่ามาเจอรถบัส กันก่อนหน้านะก่อนหน้าที่ท่านจะขึ้นนะ ลงข้างถนนโอ้ เกลื่อนเต็มถนนเลยนะ คือแถวแปดริ้วในครั้งนั้นก็คงมีเนินมีเนินสูงมีทางโค้งเยอะนะ คือเขาหลบรถ คือในสมัยก่อน รถลากซุงอะนะพ่อใหญ่มหายังนึกได้นะ ก่อนที่พ่อใหญ่มหาจะย้ายไปพ่อแม่จะพาย้ายไปทางตาพระยาน่ะ อยู่เขาฉกรรจ์มาก่อนนะ อยู่เขาฉกรรจ์ ตอนนั้นน่ะ เขาฉกรรจ์ถนนแถว สระแก้วไปจันทน์นะ ก็ต้องผ่านเขาฉกรรจ์ผ่านวังน้ำเย็นไปก่อนใช่ไหม คือลาดยางมะตอยมีเป็นช่วงๆนะ พ่อใหญ่มหายังเกิดทันนะเกิดทันยุค ถนนแถวนั้นยังเป็นดินแดงอยู่นะ ถนนลูกรังอ่ะเอาง่ายๆถนนลูกรัง ถนนลูกรัง บางช่วงก็ลาดยางมะตอยบางช่วงก็ ดินลูกรังนะ ในยุคนั้นนะพศนี่จำไม่ได้นะเพื่อนสมาชิก นะแต่ก็อยู่ในช่วงนี่แหละครับ ช่วง15 16 17นี่แหละที่ พ่อใหญ่มหาเคยเห็นกับตานะว่าถนนแถว สระแก้วไปจันทน์น่ะ มีแล้วยางมะตอยมีแล้วนะแต่ว่าบางช่วงก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่แล้วยังเห็นรถที่เขาลากซุงนะเพื่อนสมาชิก มีนะพ่อใหญ่มหาเกิดทันนะ ที่เขาลากซุงจากแถวจันทน์แถว แปดริ้วอ่ะ เข้ามาทางเนี้ย ทางชนทาง ระยองมาทางเนี้ยนะ รถที่เขาลากซุงอ่ะช่วงนั้นยังมีสัมปทาน ตัดต้นซุงกันอยู่นะ นั่นแหละเห็นตำนานก็บอกว่ารถบัสคันนี้เขาหลบรถซุงอ่ะนะรถที่ลากซุงอ่ะ ลงข้างทางโอ้โห ตายกันไม่ต่ำกว่า10 คนนะ บาดเจ็บระเนระนาดเลยนะ ลงแบบหักศอกกับมุมโค้งตรงนั้นน่ะ แล้วพี่คนที่กลับมาเป็นผู้เล่าเหตุการณ์เนี่ยท่านมีหลวงปู่จีนนี่แหละที่คอนะ ถ้าท่านมา ทันแล้วก็ขึ้นรถบัสคันนั้นน่ะท่านก็อาจจะ เจอหนักหรือว่าอาจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็คงจะเก็บอ่ะ ก็คงจะหนักอยู่ในรถคันนั้นน่ะนะแต่เผอิญว่ามาไม่ทัน ต้องนั่งสองแถวตามมา นี่แหละจึงเรียกว่าแคล้วคลาด ก็ยังไม่ถึงคราวเนาะยังไม่ถึงคราวยังไม่ถึงเวลาก็ว่ากันไปนะแต่ว่า ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าท่านมีหลวงปู่จีนที่คอ แคล้วคลาดนะ เล่าสืบต่อกันมาเป็นเช่นนั้น เนี่ยเพื่อนสมาชิก แต่ราคาค่าหวดนี่พ่อใหญ่มหาไม่ทราบนะว่า ราคาเท่าไหร่นะ ในปัจจุบันเนี้ยนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีปัจจัยไม่เยอะนะบวกกับเรามีบุญบารมีสวดมนต์ไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานอยู่เนืองนิดเนี่ย ก็คงไม่นานหรอกเพื่อนสมาชิก ก็คงไม่นานเราคงได้ ท่านมาครอบครองแหละถ้าหากว่าเราจิตจดจ่อกับสิ่งใดนะ เราก็มักจะได้สิ่งนั้นนะไม่ช้าก็เร็ว นะอยู่ที่ว่า จิตของท่านเนี่ย มีพลังมากน้อยเพียงใดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหานี่มีหนึ่งชุดเนี่ยได้มาหนึ่งชุดใหญ่นะเป็นเจ้าภาคีพระปิดตาเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเอามารวมให้ดูนะ แล้วก็จะเอาพระปิดตา เรียกว่าเป็นพระปิดตาชุดเล็กของพ่อใหญ่มหานี่แหละนะเอามาให้ดู เอามารวมให้ดู คลิปหน้านะรอติดตาม แล้วก็จะนำเอาพระเบญจภาคี มาให้ดูด้วยนะเป็นเบญจภาคีชุดที่3ที่พ่อใหญ่มหามีนะ เป็นชุดที่3ที่พ่อใหญ่มหามี ถ้าสมาชิกท่านใดเพื่อนท่านใด อยากจะได้พระชุดเบญจภาคี ในราคาแบบ เบาๆนะ ในราคาเบาๆ30 ล้าน <laughs> คือ ชุดใหญ่ประจำกายเนี่ยที่คอเนี่ย100 ล้านไม่ปล่อยนะ ชุดกลาง50 ล้านก็ไม่ปล่อยนะ แต่จะมาปล่อยชุด เรียกว่าชุดเล็กสุดอะนะ ชุดเล็กสุดในราคา30 ล้าน ราคาเปิดนะเปิด30 ล้าน ถ้าปิดก็ปิด30 ล้านนะ อันนั้นคือพระเบญจภาคีนะ แต่ถ้าเบญจภาคีปิดตาเนี่ยไม่ปล่อยนะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยนะเพราะว่าเรา เราอยากมีท่านไว้ดูไว้ส่องไว้สัมผัสนะเป็นพุทธคุณ ของเรา ที่เจอแล้วก็เป็นบารมีของเราที่ได้เห็นแล้วก็ มีพลานุภาพที่ได้จับนะเพื่อนสมาชิกเราคิดอย่างนั้นแหละ เงินทองอ่ะ มันก็จำเป็นแหละในปัจจัยสี่พื้นฐานเราแต่ว่า เราก็มี ใช้ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราพอนะเพื่อนสมาชิกเราก็ไม่เดือดร้อน เพื่อนๆดูด้านหลังด้านหน้าแล้วนะนี่คือหลวงปู่จีนนะ เรียกว่าแข้งหมอนใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายนะเพื่อนสมาชิก จะให้ดูกล้องขยาย เนี่ยดูอย่างเงี้ยสวยงามนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ตัดกับแสงแดดอ่อนๆแบบงดงาม หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายนะ เนี่ย พระแท้นี่ แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแท้ที่คนจับนะ เราจะเป็นตาสีตาสา ยายมียายมาใครก็ตามมาจับพระถ้าหากว่าท่านแท้ก็คือแท้นะ จริงไหมเพื่อนสมาชิกนะ พระแท้ก็คือแท้ ไม่ได้แท้เพราะ คำพูดของคน เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะ เนี่ยคือก็จะมัวๆหน่อยนะเพื่อนสมาชิกเวลาให้ดูแบบระยะแบบ ใกล้ๆนะ ให้เพื่อนๆได้ดู ก็จะมัวนิดหนึ่ง เราเห็นคาบไข เราเห็นคาบไข คาบกรุ คาบเก่าเห็นไหมเพื่อนๆนี่ สะดือนี่มนกลมเลยนะสวยงามศิลปะเนี่ยเห็นไหมครับรอย เรียกว่าฟองน้ำเนี่ย ฟองอากาศนี่เพื่อนๆนี่ เนี่ยฟองน้ำฟองอากาศผุดขึ้น เต็มทั่วองค์พระเลยนะ นี่เพื่อนๆดูเนื้อท่านเนี่ยเนื้อนี่เหมือน ถ้าใครดูหลวงปู่แก้วหลวงปู่ไข่ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ย เราจะเห็นมวลสารลักษณะแบบเดียวกันนะ เพราะว่าหลวงปู่ไข่หลวงปู่แก้วเป็นศิษย์ของหลวงปู่จีนนะเพื่อนสมาชิก ดังนั้นมวลสารพุทธคุณก็จะออกมาแนวเดียวกันเนี่ย เราเห็นไหมเพื่อนๆในคาบไข่พระกุพระเก่าเห็นไหมคาบไข่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย คาบไข่แบบสวยงามมากนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับคาบไข่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยดูด้านข้าง ดูด้านหลังดูด้านข้างเนี่ยดูด้านข้างสิครับกับด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย รอยนิ้วมือหลวงปู่กดลงไปเนี่ย ดูฟองอากาศเห็นไหมครับ ดูฟองอากาศดูรอยยุบ ของท่านเนี่ยโอ้โหแบบ งดงามมากเลยนะแล้วก็ดู เนี่ยคือด้านข้าง ด้านข้างหดเหี่ยวเลยนะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆเป็นไงครับเนื้อ เหมือนเนื้อของหลวงปู่แก้วหลวงปู่ไข่เลยนะหลวงปู่จีนเนี่ย พุทธคุณก็นี่นะครับแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ ดูสะดือนี่จะกลมเลยนะเพื่อนสมาชิก สะดือของหลวงปู่จีน เนี่ย จะกลมจะไม่เหลี่ยม จะไม่ยุบจะไม่แยกจะไม่เบี้ยวจะไม่โยนะจะกลม ได้สมมาตรกับองค์พระเลยนะเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ดูฟองอากาศคาบไข่เห็นไหมครับโอ้โห นี่ธรรมชาตินะ ดูความเป็นธรรมชาติดูความงาม เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือคาบไข่นะครับ ดูเนื้อ ความงาม คือถ้าหากสายพระปิดตาเนี่ยจะรู้ดีนะเขาจะเล่นเช่าหา แต่ถ้าสายคนทั่วไปนะเขาก็ไม่ทราบนะเพื่อนสมาชิก อย่างพ่อใหญ่มหาอนามลงค์หลายท่านก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่าพระปิดตา มีด้วยเหรออย่างเงี้ย รูปทรงอย่างนี้มีด้วยเหรอ ใช่ไหมครับไม่เคยได้ยิน ดูคาบไข่เขานะเพื่อนสมาชิก แรกๆพ่อใหญ่มหาก็คิดอย่างนี้แหละ แต่พอเราได้มาจับองค์จริงแล้วเราได้ส่องโอ้มันแบบ องค์นี้เป็นองค์แรกนะเพื่อนสมาชิก หลวงปู่จีนนะพ่อใหญ่มหาเคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ พ่อใหญ่มหามีองค์แรกเลยคือหลวงปู่จีนไม่ได้คิดว่าจะสะสมให้เป็นเบญจภาคีนะ ก็ชอบส่วนตัวคือชอบพุทธศิลป์คือชอบเนื้อเนี่ยยิ่งมาส่องเนื้อท่านเนื้อว่านเห็นไหม มาส่องดูเนื้อจับเนื้อโอ้โหแบบประทับใจมากเลยนะ วันหนึ่งอ่ะไปสมาคมนะเอาพระไปด้วยเอาองค์นี้ไปด้วยไปให้ครูบาอาจารย์ดูบอกโอ้โห มาหาได้ยังไงมาองค์เนี้ย เนี่ยคือหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือของแท้เลยนะ ดูเนื้อเนี่ยดูไขดูคาบไขพระกุพระเก่าพระเก็บเนี่ย ของแท้เลยนะด็อกเตอร์เขาบอกโอ้โหของแท้เลยนะมหาเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้ยินอย่างนั้นก็โอ้โห เกิดแรงบันดาลใจแล้วครูบาอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าต้องมี5นะ เนี่ยมหาต้องมีหลวงปู่แก้วหลวงปู่จีนหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่ยิ้มนะ ถึงจะครบท่านว่าอย่างนั้น นั่นแหละพระมหาเลยตั้งจิตปฏิฐานว่าจะตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินแล้วก็ เช่านะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูรอยฟูอากาศหลุมอากาศนะ คือแบบท่านยุบท่านหลุดท่านเจาะเนี่ยอย่างเงี้ย มดกัดมดกินเข้าไปข้างในเลยนะ ของแท้เนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ นี่คือด้านข้าง ดูเนื้อนี่ย่ม หดดูฟองอากาศเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยดูฟองอากาศเขา ถูกอากาศหนาวยุบอากาศร้อนพองตัวเนี่ย เนื้อก็เหมือนเนื้อว่านนะก็จะมาลักษณะอย่างนี้แหละ ความงาม แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะอย่างกรณีที่พ่อมหาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริงนะ ที่เล่าสืบต่อกันมาแหละนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนี่ย ดูมวลอากาศ ยิ่งมาดูนี่ดูใต้ฐานท่านเป็นยังไง เนี่ยมวลอากาศ เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะเพื่อนๆนี่ดูสิครับ นี่คือใต้ฐานนะ เนื้อผงคุกลักอ่ะเพื่อนๆดูลักโบราณเขานะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเหมือนเราดูลัก พระสมเด็จที่ลงลักไว้นะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย งดงามมาก อย่างเงี้ยถึงเราล้างออกนะ ถึงเราจะเอาพระองค์นี้ไปล้างลักออกลักดำออกอยากเห็นเนื้อเนี่ย ก็ไม่ออกนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาเคยมีพระสมเด็จนะ มีพระสมเด็จที่ลงลักอย่างนี้แหละสีวรรณะอย่างนี้เลยนะ แต่พ่อใหญ่มหาคืออยากจะรู้อยากจะ รู้อยากจะลองดู ก็เอาพระสมเด็จที่มีเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อลงลัก เนี่ย ดำๆอย่างเงี้ย ไปล้างนะ พอล้างออกมาเนี่ย ลักเขาไม่ออกหมดนะเพื่อนสมาชิก เขาติดเนื้อพระติดแน่นเลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสพระยามหาจะนำมาให้ดูนะ จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าลักอย่างเงี้ย ถึงใครไปล้างออกนะของแท้จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ออกนะ เขาก็ยังจะติดอยู่ในเนื้อพระอย่างเงี้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะเทียบเคียงให้ดู ดูว่านเนื้อว่านนะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับดูหลุม ดูการแตก อากาศหนาวยุบอากาศร้อนพองตัวนี่เห็นไหมครับ ดู งามมากเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ย เป็นฟองอากาศนะที่กำลังแตก เนี่ยสวยงามมากเลย เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ